จ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านแมดตำบลศรีไข่อำเภอวารินนะคะ
บ้านแม่
ทางบริษัทรวมสินไทยแทรกเตอร์ของเฮาก็ได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับทางหมู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับแม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นมีหยังจะเว้าขอบคุณทางบริษัทรวมสินไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะ จงรักบุญลอยนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแมด หมู่5ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะกะบริษัทรวมสินไทยนะคะเพิ่นได้ มองเห็นพี่น้องบ้านแมด ที่ประสบปัญหา ที่ผ่านมานะคะน้ำท่วมประมาณ20หลังเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาซอยในมื้อนี้มามีถุงยังชีพมาให้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้ทางบริษัทเจริญรุ่งเรืองและมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ